สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาจันทหนู ผู้จัดการแปลงใหญ่สมุนไพรทับทิมสยาม ศูนย์ห้า อยู่ที่หมู่ที่ สิบ ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วค่ะ กลุ่มของเรานะคะเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของเกษตรกรนะคะที่ปลูกสมุนไพรนะคะ และก็เข้าสู่ระบบการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ปัจจุบันนะคะเรามีสมาชิกนะคะที่รวมตัวกันปลูกสมุนไพรจำนวน สามสิบสี่ รายนะคะ พื้นที่ประมาณ หกสิบสอง ไร่นะคะ พืชสมุนไพรที่เราปลูกมีรวมๆ ยี่สิบสาม ชนิดนะคะ อย่างเช่น ฟ้าทะลายโจร ขมิ้นชัน ไพรกระเจี๊ยบ อัญชันนะคะ การดำเนินกิจกรรมของกลุ่มเรานะคะ เราจะใช้หลักการตลาดนำการผลิตค่ะ โดยหลักๆจะทำเป็นวัตถุดิบสมุนไพรแห้งนะคะ ส่งให้กับตลาดคู่สัญญานะคะ ซึ่งจะมีโรงพยาบาลวังน้ำเย็น โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ นอกจากเราทำเป็นวัตถุดิบสมุนไพรแห้งแล้วนะคะ เราก็ยังทำเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเองนะคะ จำหน่ายในชุมชนนะคะ ร้านยังสมาร์ท แล้วก็จำหน่ายออนไลน์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นยาดมสมุนไพรสบู่สมุนไพรนะคะ ลูกประคบสมุนไพรค่ะ และยังสร้างนะคะรายได้ให้กับสมาชิกนะคะ แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่โครงการนะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ อย่างเช่นการจำหน่ายกล้าพันธุ์สมุนไพร อาหารที่เกี่ยวกับสมุนไพรนะคะทำเป็นฐานเรียนรู้ต่างๆนะคะ ตั้งแต่ปลูกสมุนไพรแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับสมุนไพรถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะคะของจังหวัดสระแก้ว กลุ่มแปลงใหญ่สมุนไพรทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ของเราค่ะ